สวัสดีครับ สวัสดีตามคำเรียกร้อง <laughs> โอเค วันนี้เรามากับ VSR สิบ บาร์สิบนั่นเองครับ VSR สิบ หรือปืนทรงนะครับ ทรงยอดนิยม เรามาเปิดกล่องดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ วันนั้นเราทำรีวิวคลิปวิดีโอเปิดตัวนะครับ เปิดตัวคืออัปเดตสินค้าใหม่ที่มาประจำเดือนนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ต้นเดือนหน้าด้วยนะครับ ไปลามไปถึงต้นเดือนหน้านะครับ ก็มาก่อนเลยเดือนนี้ แล้วก็เรามีทำรีวิวตัวนี้เป็นสคริปต์ตัวอย่างให้เห็นว่าเออมันมีมานะ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์มากบอกให้ทำรีวิวให้ชมหน่อยนะ ก็โอเคไปทั้งในเพจและทั้ง channel แฟนเพจ YouTube นะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะครับ เขาจะซีลสติกเกอร์มาจากโรงงานอย่างนี้ครับ เป็นสกอตเทปใสมานะครับ โอเคนะครับ แกะกล่องมาป้าเพื่อนๆครับ เราเจอกับตัวปืน VSR สิบ หรือว่าบาร์สิบ เป็นงานไม้แท้ๆนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าไม้แท้ๆใช้ไม้อะไรไม่รู้มาทำ <laughs> ข้อมูลพูดไปไม่แม่นเดี๋ยวจะโดนด่านะครับ ก็ขออภัยนิดนึง แต่เป็นไม้แท้ก็แล้วกันนะครับ จากโรงงานมาทางโรงงาน BELL นะครับ นี่เป็นของค่าย Double Bell นะครับ โรงงาน Double Bell เขาก็จะล็อกนะครับ cable tie มาอย่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตแกะสดๆเลยนะครับ สิ่งที่เราจะได้จากโรงงานนะครับ อันดับแรกเลยก็คือหนึ่งตัวปืนนะครับ ไม้สวยๆอย่างนี้ สอง มีสปริงนะครับ มาให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ สาม speed loader ให้มาแน่นอนแล้วในกล่องนะครับ ขอดูในกล่องว่ามีอะไรมาด้านใต้กล่องอีกหรือไม่นะฮะอ๋อ นี่ครับ ตัวห้อยด้านหลังนะครับ ห้อยสายนะแต่เขาไม่ติดตั้งมาให้ ผม ผมก็แงะจากในกล่องเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็สลักนี่เขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับ แต่ว่าสลัก สลักอยู่นี่นะครับ สลักล็อกไหนก็เอาออกมาละ ใส่ให้ดูเลยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ หรือว่ามันหลุดจากโรงงานมาก็ไม่รู้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ให้มา ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วในกล่องมีแค่นี้นะครับนะครับ สิ่งที่มันควรจะมีให้เหมาะสมกับเหมาะสมกับตัวตัวปืนนะครับ มันก็ต้องมีขาทรายแล้วก็ scope ใช่ไหมครับ วันนี้ผมเตรียมอันนี้จากโรงงานมามีแค่นี้นะเพื่อนๆอย่าเพิ่งหลงประเด็นนะครับ ประเด็นก็คือไมค์แกะกล่องจากโรงงานมีแค่นี้เท่านี้ แต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องครบองค์ประกอบ จะต้องครบองค์ประกอบ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ อันนี้ผมก็แค่แนะนำตาม step ที่มันควรจะมีนะครับ นี่ครับ เป็น scope อาจจะมีหลายยี่ห้อนะครับ แต่วันนี้ผมยกตัวอย่างราคา scope ที่ราคาไม่แรงนะครับ scope ที่สวยงาม มีไฟเลเซอร์สองสีนะครับ แดงกับเขียว หน้า สี่สิบ นะครับ เป็น scope จากค่าย Bushnell นะครับ มีฝาประกับปิดเปิดนะครับ หน้า สี่สิบ มิล มีไฟสองสีนะครับ เป็นหน้าสี่สิบมีซูมหน้าซูมหลังนะครับแล้วก็ขาซ้ายวันนี้เรา ใช้แนะนำที่เอามาแนะนำเราใช้เป็นของงาน King Arm นะครับงาน King Arm ก็ขาซ้ายนี้ก็จะปรับได้ทั้งหมดสี่ระดับห้าระดับห้าระดับนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้ชมเรากลับมาเรื่องของปืนของเราก่อนดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยตัวปืนนะครับ งานที่เพื่อนๆเห็นนี้ อย่างที่ผมบอกกล่าวไปนะฮะก็คือเป็นเนื้องานไม้แท้ๆนะครับงานตัวนี้บอกก่อนว่าหายากมากนะครับที่เป็นงานไม้ ผมส่วนตัวผมผมไม่ได้สัมผัสงานเบลหรือว่างาน VSR สิบ ทรง เอ็ม บี ศูนย์ สาม หรือทรง เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อย่างเงี้ยมาค่อนข้างนานแล้วนะครับถ้าใน ค่ายของ Tercel เมื่อก่อนเขาผลิตรุ่นนี้ออกมามันจะใช้ชื่อว่า เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับแล้วก็ถ้าเป็นงานของค่าย เวลนะครับเวลนี่ก็จะเป็น เอ็ม บี ศูนย์ สาม เอ็ม บี ศูนย์ สาม ที่หน้าตา จะคล้ายๆอย่างนี้แต่เป็น เอ็ม บี ศูนย์ สาม ก็คือยี่ห้อของเวลนะครับส่วนของ Double Bell เนี่ยเขาใช้ชื่อตรงรุ่นเลยว่า VSR สิบ เหมือนปืนจริงนะครับทีนี้ ไม้นะครับอยากให้ชมเห็นลายของไม้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับไม้ฝั่งนี้นะครับก็คือเป็นไม้จริงๆนะครับตาจะเห็นตาไม้ตามมุมตามจุดตามสันตรงนี้ครับมามาดูด้านนี้บ้างนะครับสำหรับ ท่านผู้ใหญ่ที่ชม รีวิวนี้อยู่นะครับถ้าเห็นเป็นงานไม้แท้เนี่ยครับลายก็จะเป็นลายเนื้อไม้นะครับแต่เรื่องข้อมูลของตัวไม้แท้ๆนี่เขาใช้เอาไม้อะไรมาทำผมขออนุญาตนะครับผมไม่ทราบจริงๆตอนนี้ไม่ได้ถามด้วยครับไม่ถามผู้นำเข้าด้วยอ่ะตัวต่อไปนะครับ ที่ผมจะพูดให้ฟังก็คือวันนั้นผมได้ถอดดูแล้ว คันลงคันลังนี่ครับฝาปิดตูดเนี่ยเป็นงานเดียวกับ อ่า เอ็ม บี ศูนย์ สาม หมดเลยนะครับแต่สิ่งที่เขาให้มาดีกว่าถ้าเป็นในตระกูล เอ็ม บี ศูนย์ สาม ก็คือกระบอกลมตรงนี้นะครับกระบอกสูบตรงนี้เป็นสแตนเลสแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นงานสแตนเลสแล้วเขาทำมาพัฒนาแก้ไขขึ้นมานะครับแก้ไขขึ้นมาจากงานของเวลที่ที่ทำคล้ายๆกันนี้ ชุดลั่นไกเดี๋ยวเรามาแกะดูไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค แม็กอ่ะแม็กแม็ก แม็กก็เป็นแม็ก ตัวนี้นะครับแม็ก VSR สิบ ใช้แม็กเดียวกับ เอ็ม บี ศูนย์ สาม ได้นะครับ magazine นี่ครับตัวนี้จะเห็นเนื้อไม้ครับ นี่คือเนื้อไม้แท้ๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ทาแลกเกอร์หรือว่าพ่นสีข้างในมาเก็บมาดีสักเท่าไหร่เนาะอาจจะเขาอาจจะแบบจุ่มหรือว่าทำแลกเกอร์มาแล้วแล้วก็ตัวไม้ตัวนี้มาแต่งด้วยฝีมือช่างที่โรงงานอีกทีนึงเพื่อให้ แม็กมันใส่เข้าออกได้ง่ายนะครับนี่น่าจะเป็นฝีมือจากการตะไบหรือการการลบมุมนะครับใช้หินเจียลูกอมอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมมาถอดดูนะครับพาเพื่อนถอดดูกันเออเรา เรา test ความแรงก่อนไหมเนาะขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นลูกกระสุน เมื่อกี้เราถ่ายรีวิว ซี เอ็น ซี ไปนะครับแล้วก็ตัว อี เอ็น ซี ไป เราใช้ลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับในการทดสอบขออนุญาตนะครับวิธีการเล่นนะฮะ เอา standard ก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปเปิดดูภายใน คลิปนี้อาจจะละเอียดนิดนึงนะครับ ใส่ไปไม่เยอะเดี๋ยวเรามาดูความเร็วกระสุนกันนะครับจากโรงงานเลยนะฮะ นี่สปริงที่จากโรงงานใส่มาให้เรานะครับ ทุกคนนะครับ สี่สามสี่นะครับขออีกสักนัดนะฮะ ยิงแบบนิ่มๆเลยนะครับ สี่สามหนึ่งโอเคตอนนี้เรารู้แล้วว่าสี่ร้อยสามสิบ เอาพื้นฐานก็แล้วสี่ร้อยสามสิบ ความแรงสี่ร้อยสามสิบเดิมจากโรงงานนะครับเดี๋ยวดูน้ำหนักกันก่อนนะครับก่อนที่ผมจะพาไปรื้อดูน้ำหนักเดิมๆจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับมาจากโรงงาน น้ำหนักเท่าไหร่ครับคุณบอส
สองกิโลสี่ขีดครับ
สองกิโลสี่ขีดนี่ไม่ไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะกำลังโอเคเลยครับสำหรับไม้แท้ๆนะครับเพื่อนๆสองกิโลสี่ขีด แล้วก็ ความยาวครับ เอาข้อมูลพื้นฐานกันก่อนนะครับเนาะ พันท้ายนะครับ เอ่อจนถึงตรงนี้ก็หนึ่งเมตรกับ เก้าเซนก็ตีไปเมตรสิบนะครับเมตรสิบก็กระเป๋าเป็นกระเป๋าเมตรยี่สิบนะครับถ้าใส่กระเป๋า ความสูงก็อาจจะเฉลี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ สิบ สิบห้าครับ ตรงนี้เป็นยางนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพันท้ายแบบ เอ็ม บี ศูนย์ สาม เออ เอ็ม บี ศูนย์ สาม ก็เป็นยางเหมือนกันแต่ยางไม่หนาแต่ตัวนี้ขอบอกก่อน นี่คือยางยางหนาๆเลยนะครับเนี่ย ยางหนาๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูภายในกันเนาะ ขออนุญาตใช้หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์อะไรเอ่ย วี ห้า โอเคใช่ครับ ถอดก็เหมือนกับ ตัวเจ้า เอ็ม บี ศูนย์ สาม ทั่วไปเลยนะครับ เจอหกเหลี่ยมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้านี้นะครับ สองจุด ถ้าเป็นของเวลนี่เขาจะแยกหัวท้ายมาในกล่องใช่ไหมครับแต่นี้เขาใส่ในกล่องเข้ามาเลยยาวๆเลย เพื่อนๆครับตัวยาวอยู่ข้างหลังนะครับนี่นะฮะตัวสั้นกว่าอยู่ด้านหน้านะครับ พอถอดหน้าหลังให้ปุ๊บก็ นี่ เห็นไหมฮะ ไม้นะครับ เราก็จะเห็นเขาแต่งนะครับนี่ก็น่าจะทำสีพอทำท้ายเสร็จปุ๊บก็น่าจะอบสีอบอะไรนะครับเสร็จปุ๊บก็มาแต่งมุมนะครับแต่งมุมแต่งเว้าพวกนี้อีกทีนึงนะครับแล้วก็อาจจะแต่งให้แม็กมันเหมือนที่ผมบอกให้มันเข้าง่ายนะก็นี่คือเนื้องานไม้แท้ๆโอเค นะ เรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับชุดเรือน hop ปุ่มปลดแม็กนะครับเรือน hop VSR สิบอ่าโอเคนะตัวนี้เขาเรียกปุ่มปลดแม็กที่เรากดกดแล้วปลดแม็กนะครับอันนี้คือชุดเรือน hop ชุดเรือน hop VSR สิบ ก็เหมือนกับมารุอินะครับต้นแบบก็คือเป็นปืนมารุอิญี่ปุ่น เอ็ม บี ศูนย์ สาม ตัวนี้นะครับใช้เรือน hop ชุดเดียวกันนะ จุดไฮไลท์สำคัญของเขาจะมีตรงนี้ นะครับ ที่ผมเห็นวันนั้นจากในรีวิวที่ผมแกะกล่องใหม่เพื่อนๆครับ ปลายอะแดปเตอร์เขาเนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับ ไม่เป็นไรผมเก็บ ตัวนี้ ครับกล้องจับตัวนี้ เป็นเกลียวนอกนะครับไม่ใช่เกลียวใน ถ้าเป็น วี เอส เออถ้าเป็น เอ็ม บี ศูนย์ สาม มันจะต้องเปิดฝาตัวนี้ออกใช่ไหมครับเปิดฝาหน้านี้ออกแล้วก็จะเจอเกลียวข้างในเพื่อทำอะแดปเตอร์ผมไปทำอะแดปเตอร์เสริมมาอีกอันนึงแล้วก็ใส่ แต่เจ้าตัวนี้พอหมุนออกมาปุ๊บก็เจอกับเกลียวนอกเลยนะแป๊บนึงนะ ช่วยไปหยิบเก็บเสียงมาแล้วนะเพื่อนๆถ้าเป็น เอ็ม บี ศูนย์ สาม นี่จะต้องซื้อ อะแดปเตอร์ตัวหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นตัว นี้ Double Bell นี้ เอาเพื่อนๆครับ หวานเลยครับ หวานหวานจั๊วเลยนะนี่ฮะใส่ ไม่ต้องทำอะแดปเตอร์นะครับโรงงานเขาทำมาให้พร้อมแล้วเพื่อนๆเพียงแต่ซื้อ นี่ฮะ silencer เข้าไป ยังไงล่ะ ใส่ silencer ปุ๊บก็หล่อเลยนะครับนี่ ดีนะคุณบอสว่าไหมไม่ต้องทำอะแดปเตอร์ไม่ต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มก็ซื้อเก็บเสียงใส่ได้เลยเกลียวเขาทำมาเผื่อแล้วครับโอเคเรามาดูภายในกันต่อชุดลั่นไกนะครับ ชุดลั่นไกป่ะเดี๋ยวมาแกะกันแกะถอดน็อตตรงนี้นะครับ ถอดน็อตตัวที่หนึ่งนะครับด้านหลังอีก อ่ะถอดชุดด้านกงไกออกก่อนกงไกก็จะมีน็อตนี่นะครับหนึ่งตัวนะฮะน็อตจะเป็นตัวยาวนี่นะครับ เพื่อนๆครับกงไกตัวนี้เป็นอลูมิเนียมครับอลูมิเนียมเลยนะตัวนี้นะ ถ้าเป็น เอ็ม บี ศูนย์ สาม จะเป็น เอ บี เอส นะครับแล้วก็จะมีหลอดหลอดประคองน็อตหนึ่งชุดนะนี่อยู่นี้ น็อตเขาจะเป็นน็อตตัวยาวอย่างนี้นะครับก็เอาง่ายว่าถอดมาปุ๊บเราก็ให้เขาอยู่ชุดเดียวกันก่อนวางนี้นะครับ อถอด น็อตตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังนะครับแต่อย่าลืมเอาแกน stopper แกนไกตัวนี้นะครับออกก่อนนะ ใช้ อย่างนี้นะครับไขควงอย่างนี้ก็ได้นะครับถอดนะฮะงัดอย่างนี้ออก พอแกน stopper ออกปุ๊บก็ขันน็อตสองตัวหน้าหลังออกได้เลย นี่ครับ เอาละเราเห็นชุดลั่นไกแล้วนะครับ เขาแต้มจระบีมาชุดลั่นไกเป็นชุดลั่นไกแบบ สี่สิบห้าองศานะครับ แกน stopper ตัวนี้ขออนุญาตเอาออกก่อนอลูมิเนียมครับเพื่อนๆ ชุดกระดกตัวนี้เขาเรียกเชียร์กระดกเก้าสิบองศาเป็นอลูมิเนียมครับ คานกลางผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือเปล่านะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวใช้ชุดลั่นไกเดียวกับ เอ็ม บี ศูนย์ สาม หรือ VSR สิบ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบแม่เหล็กก่อนแป๊บเดียวเท่านั้น มาแล้วครับเพื่อนๆแม่เหล็กตัวนี้นะครับนี่คือไขควงนะฮะนี่คือแม่เหล็ก แม่เหล็กที่ผมตัวนี้มันเสียแล้วนะครับมันเป็นมอเตอร์นะครับแล้วข้างในเป็นแม่เหล็กเงินนะครับดูดอย่างแรงครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา แปะที่ไกดูนะฮะ อันนี้น็อตตัวนี้เป็นเหล็กนะครับถึงติดแต่แปะตรงชุดลั่นไกแล้ว ได้อยู่ครับ แต่ดูดไม่แรงเท่าไหร่ แสดงว่าชุดลั่นไกตัวชุดนี้เป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับเป็นอลูมิเนียมอยู่ดูดดูดโทษนะดูดไม่ติดนะดูดไม่ติด แต่ที่ดูดติดขึ้นมาก็คือเหล็ก <laughs> เหล็กน็อตตรงนี้นะครับ เอาละ ได้ละเรารู้ข้อมูลกันแล้วนะครับชุดลั่นไกนี่ก็ถือว่าเป็นชุดลั่นไกที่ มีทรงเดียวกับ VSR สิบ นะครับของ Marui แล้วก็ เอ บี ศูนย์สาม แต่ว่าตัวเชียร์กระดูกคันกลางถือว่ายังเป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับแต่ว่ามีชุดที่แข็งแรงทนทานกว่านี้เอาล่ะจากเดิมๆจากโรงงานที่เขาให้มาความแรงสี่ร้อยบวกเนี่ยกับชุดลั่นไกยังไงก็ไม่พังนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูชุดกระบอกลมกันบ้าง กระบอกลมทำมาดีครับเป็นสแตนเลสมาแล้วนะครับ ถ้าเป็น เอ บี ศูนย์สาม ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับกระบอกลมเป็นสแตนเลสแล้วแต่ก็มีรอยต่อด้านหลังนะครับก็เป็น ชุดคันล้างชุดรอยต่อคันล้างแล้วฝาปิดตูด เดี๋ยวเรามาถอดดูสปริงกันนะ ก็ใช้นี้จับนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผมใส่ละเอียดนิดนึงนะครับ หัวทองเหลืองนะครับหัวลมทองเหลือง อ่าลูกสูบอลูมิเนียมสี่สิบห้าองศานะครับสปริงเส้นนี้นะครับที่เขาให้มาจากโรงงาน ที่โรงงานใส่มาให้อ่าลองดูนี่ครับนี่ เส้นที่แถมมาในกล่องก็จะยาวกว่าเมื่อกี้เส้นนี้สี่ร้อยสามสิบนะผมขออนุญาตนะครับ เอาเส้นที่ ยาวกว่าใส่นะครับนี่ครับเพื่อนๆแกน stopper อยู่นี่ นะแกน stopper เขาเขาจะใส่จระบีมาจากโรงงานนะเป็นจระบีขาวมา ป่ะ เราจะได้รู้พร้อมๆกันเลยว่า เราเปลี่ยนเป็น สปริงที่ยาวขึ้นมาแล้วแรงเท่าไหร่นะ พอใส่สปริงกับแกน stopper นะให้ตรงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่ลูกสูบเข้ามาที่หัวเอาหัวกระบอกลมที่เป็นทองเหลืองตัวนี้นะครับ ดันสปริงลงไปแล้วก็หมุนนะครับ หมุนพอเข้าล็อกปุ๊บก็ไขควงปากจิ้งจกครับ เดี๋ยวผมประกอบยิงโชว์เลยนะครับว่าแรงเท่าไหร่ เรา ซื้อในเนื้องานของไม้ก็แล้วกันถ้าคิดให้สบายใจนะครับแต่เนื้องานของชุดลั่นไกนี่ ตินิดนึงนะครับว่าเป็นอลูมิเนียมแต่ถือว่าถ้าเล่นเดิมๆจากโรงงานนี่ทนแน่นอนนะแต่ถ้าเป็นในส่วนของ เอามาแต่งแรงแต่ง speed เอ้ยโทษทีแต่งแรงหรือว่าแต่งแม่นยำ ตัวนี้ใช้ท่อรีดนะครับท่อรีดนี่น่าจะเป็นท่อรีดไซส์ห้าศูนย์เก้านะครับแต่ถ้ายาวสุดสุดเก็บเสียงนี่ไซส์หกห้าศูนย์น่าจะใส่ได้นะอันนี้พูดถึงแต่งแม่นยำแล้วก็ชุด ยาง hop นะแม่นยำก็จะมีท่อรีดแล้วก็ยาง hop เนี่ย แต่งเพิ่มได้ลองมีผลิตดีๆขายนะครับชุดลั่นไกเซตนี้นะครับแกน stopper คานกลางเชียร์กระดูกเราผลิตขายเช่นเดียวกันก็คือเป็นทำเป็นตัว ซี เอ็น ซี มาเลยนะครับให้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำชิ้นงานแบบนี้ออกมาเป๊ะเลย โอเคทีนี้เราใส่สปริงประกอบลูกสูบดันเข้ามาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเอา ตรงนี้นะครับมันจะมีจุดตรงนี้ กล้องจับตรงนี้นะครับ ในโรงงานเขาแต่งมุมมานะครับตัวนี้เขาเรียกว่า safe safe คันลังนะครับให้ safe คันลังลงตรงจุดตรงนี้นะครับตรงนี้นะ เนี่ย เห็นตรงนี้ปุ๊บอย่างนี้ อ่ะเรียบร้อยอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ แกน stopper นะครับ ลงตรงๆนะครับ เอาตัวที่มันเป็นจุดย้ำอย่างนี้เข้าไปตรงหลังแกน stopper นะครับมันจะอยู่ตรงหลังท้ายแบริ่งพอดีนะครับ แกน stopper ลงไปแล้วปุ๊บก็อาจจะใช้ เคาะนะครับเนี่ยปลายไขควงนี่เคาะเคาะ เคาะเคาะลงไปก่อนนะครับยังไม่ต้องอัดแล้วก็ใส่น็อต เราเราจับศูนย์ให้ตรงก่อนแล้วเราถึงจะใส่ร้อยน็อตนะครับ แกนน็อตนะครับน็อตแฉกนะฮะไขควงแฉก หัวเล็กนะไม่ต้องใหญ่มากเอาหัวคมๆหน่อยนะเพื่อนๆใช้หัวไขควงให้ถูกให้เหมาะนะครับใช้หัวคมๆหัวใหญ่ๆนะครับขนาดกลาง ถ้าใช้หัวไม่ดีก็เดี๋ยวหัวจะรูดอีก โอเคพอขันได้เสร็จปุ๊บก็เอาตึงมือนะครับตึงมือ เสร็จปุ๊บก็ไขควง อย่างนี้กับครีมตอก เรียบร้อยครับ ลงไปละหาลงไปละปุ๊บแค่นี้นี่คือชุดลั่นไกเสร็จก็ชัก อืม ครับเขาก็จะมีขึ้นคันลังนะครับเขาก็จะมี safe อยู่นี้นะเพื่อนๆอย่างนี้ ไกก็จะกดไม่ได้ใช่ไหมถ้าปลด safe กลับไปกดไกได้ นี่เรียบร้อยแล้วนะชุดลั่นไก แล้วก็เราจะประกอบกับเราอย่าลืมใส่ไกผมเกือบลืมใส่โกงไกก่อนนะครับสี่สิบห้าองศาเฉียงมาลงมาบล็อกลงตรงนี้นะด้านหลังลงตรงรูนี้นะครับ ขันน็อตปิดเอาตึงมือนะครับ โอเค มาแล้วปุ๊บ ด้ามสันหลังตรงนี้นะครับลงตรงบล็อกไม้ก่อนนะครับสี่สิบห้าองศาลงอย่างนี้นะครับเห็นไหมลงอย่างนี้นะ ปั๊บ แล้วก็ เรียบร้อยแค่นั้นเองนะให้ลงบล็อกปุ๊บ เอาน็อตตัวยาวจำได้ไหมน็อตตัวยาวอยู่ด้านหลังนะครับ น็อตที่สั้นกว่าอยู่หน้านะฮะ หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์ วี สี่ นะครับตัวนี้ บล็อกหกเหลี่ยมที่ผมถืออยู่ในมือนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ไทยวัสดุโฮมโปรมีขายหมดนะครับ แต่ผมซื้อที่อะไรนะ ไดโซไดโซนะครับหกสิบบาทในชุดนี้มันดีนะ ซื้อหาซื้อติดกระเป๋าไว้ครับ เล่นบีบีกันน่าจะมีไว้นะครับ ฉุกเฉินไปเล่นในตรงสนาม บางทีหายืมใครไม่ได้ก็พกแบบนี้ไปมันมีครบทุกเกือบทุกเบอร์นะครับ ที่มันใช้กับปืนบีบีเรา โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้แม็กอันเดิมที่ยังโหลดลูกไว้อยู่ เรามาดูความแรงกันครับ อันนี้เพิ่มเติมแค่เก็บเสียงที่ ได้มาเพิ่ม เดี๋ยวมาดูความแรงกันครับ สปริงที่ยาวขึ้น ที่ในกล่องแถมมานะครับ ไม่น่าเกลียดนะ สี่ร้อยพี่นะสามสิบถ้าใส่สปริงเบอร์ที่ให้มาจากในกล่อง
สี่ร้อยสามสิบ
นะครับ ตัวนี้
ขึ้นมาเก้าสิบเลยนะครับ
ห้าร้อยสิบแปดนะ เอาละเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สวยขึ้นไหมนะครับเสร็จปุ๊บมาเรามาลองประกอบสโคปดูกัน อันนี้เป็นสโคปที่ ผมเตรียมไว้แต่งหล่อนะครับแต่งหล่อให้เขา ราง Picatinny ยี่สิบมิลนะครับ ขยับ ขยับเล้งของสโคปนะครับ ขามันลงไม่ลงบล็อก ได้ละ คือพอใส่สโคปแล้วมันจะดูเป็นปืนขึ้นมาทันทีนะครับ <laughs> ดูเป็นปืนซุ่มยิงขึ้นมาทันที สโคปมีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วแต่นะครับ ควรควรควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเอามาติดตั้งนะครับ แต่นี่ที่ที่ที่ผมเอาติดตั้งนี่เป็นงานบูทแนวนะครับ ก็ เอามาเป็นตัวแนะนำนะครับทำรีวิวก็แล้วกันเนาะ แต่ถ้าใครมองว่าผมใส่ตัวนี้แล้วมันหล่อก็ก็ทักทายกันได้นะครับ แล้วแทนไหมเดี๋ยวผมขอติดตั้งขาทรายก่อน ขาทรายมันจะต้องถอดรางตัวนี้ออกครับ รางตัวนี้มันเป็นรางที่จับ Picatinny ยี่สิบมิลด้วยอาจจะจับอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันมันมาพอถ้าไปเจออย่างนี้เราก็คลายตัวนี้ หมุนตัวนี้ออกนะครับ โอเคถอดรางออกนะครับเราจะเจอกับนี่ครับ ขาเกี่ยวที่เป็นขาแบบก้ามปูนะครับอย่างนี้ แล้วก็จะมี ติ่ง ติ่งสองจุดตรงนี้ นะครับซ้ายขวาเราเอามาเข้ากับตรงนี้นะ เขาใส่มาจากโรงงานนะครับ เป็น คล้ายๆกับของกวินเกี่ยวสายนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดนิดนึง ทำให้ตรงนะครับ นี่ ตรงละนะเป็นเหล็กนะของนี้เอาติ่งสองข้างนี้ร้อยรูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นขาทรายจากค่าย King Arm นะครับเป็นคนละยี่ห้อกับปืนนะปืนเขาไม่ได้แถมมาให้ดังนั้น ต้องใส่รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ จริงๆมันก็ผลิตมารองรับนะครับ ขาทรายตัวนี้เพื่อนๆอาจจะดูในคลิปหลายๆคลิปผมเอาไปใส่ เอ็ม โฟร์ นะครับ อันนี้พอลงลงล็อกปุ๊บเราก็ อัดรูนะครับ เรียบร้อยครับตรงนี้อย่ากลัวไม้เป็นรอยนะครับเห็นไหมฮะไม้ไม่เป็นรอยนะครับเพราะว่าเขามีเนี่ย เป็นยางนะครับซ้ายและขวาตัวนี้มียางให้นะครับเวลาเราขันอัดปุ๊บยางก็จะเข้าไปดันที่ไม้นะครับ จบนะ ตามคาดครับเพื่อนๆ คุณบอสครับ จับเลยฮะกล้องจับสวยๆเลยครับ ให้พี่ๆน้องๆนะครับคุณลุงคุณป้าคุณอานะครับที่ดูอยู่ก็ เก็บไว้พิจารณาแล้วนะครับช่างยนต์ทำรีวิวแบบชัดเจนนะแล้วก็ สั้นๆง่ายๆน่าจะเข้าใจง่ายนะอาจจะไม่สั้นนะครับที่วิดีโอเพราะว่าผม อธิบายไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเก็บเสียงก็จะมีหลายลายอาจจะไม่ใช่ลายก๊อกอย่างที่ผมใส่ก็ได้นะครับมันก็มีหลายหัวกะโหลกลายลายหัวกะโหลกลายหลายๆลาย เอาละได้ ได้ feel ของ ไม้นะครับไม้แท้ๆ นี่อันนี้ไฟเลเซอร์ ในกล้องก็จะมีไฟอยู่อันนี้นี่คือตัวกล้องที่เรามาติดตั้งแล้วก็จะมีแดงกับเขียวนะมีแดงห้าระดับเขียวห้าระดับ เนื่องจาก scope ยังไม่ได้เซ็ตตัวนี้นะครับบอกอีกนิดนึงตัวนี้จะเป็นตัวปรับเลื่อนปรับ hop นะครับ เดี๋ยวต้องต้องพูดนะเลื่อนมาด้านหน้าลูกมุดลงนะครับถ้าเลื่อนมาด้านหลังหรือเลื่อนมาด้านท้ายนะครับลูกก็จะเหินนะครับคล้ายๆกับ เอ็ม โฟร์ นะครับแต่นี้เอาไว้ สำหรับเลื่อนปรับสูงต่ำนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนผมยังไม่ได้บอกอะไรนะโอเคนี่ hop นะ safe ตัวนี้อยู่นี้นะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเราเลื่อนมาด้านหลังนี้ก็คือจะเป็นตัว safe ถ้าเราดันไปด้านหน้าสุดก็จะไกก็จะกดได้นะครับมันเป็น safe ไก นะครับแล้วก็ขาทรายเมื่อกี้มันจะมีตัว ปรับระดับนะครับ ตรงนี้จะมีข้อบอกว่าจะเอาตามระดับไหนนะ โอเค เรากดนะครับ กดตรงนี้นะครับ กด กดแล้วเขาจะดีดออก แต่เวลาเอาเข้าเราต้องกดนะครับ กดแล้วดันเข้า เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะหมดเปลือกเลยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับทางร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางผมผู้รีวิวช่างยนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช anel YouTube ของที่ร้าน กันด้วยดีตลอดมาครับ คลิปหน้าถ้าผมมีอะไรดีๆที่สวยๆเจ๋งๆนะครับ มาทำรีวิวนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากชมติดตามช anel แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ก่อนนะครับ ขอกดไลค์ให้เยอะๆนิดนึงนะครับ รู้สึกว่ายอดไลค์ใน ในคลิปวิดีโอจะน้อยนะครับ แต่คนดูเยอะกว่าไลค์ขอให้ไลค์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปนะครับตัวนี้นะฮะ จริงๆแล้วมีเจ้าของแล้วนะเซตอย่างนี้เลยดีกว่า เราก็เอาตามจินตนาการของเจ้าของปืนกระบอกนี้ เดี๋ยวผมจะหลังจากนี้ไปผมจะมาเซตเรื่อง scope ให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้ง hop ครับ อ่ะโอเคลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะต้องมีโอ้ยเกือบลืมเลยเซตนี้ ความแรงขนาดนี้ที่ห้าร้อยบวกเมื่อกี้เราใช้ ศูนย์จุดสองศูนย์ มันจะต้องมีตัวนี้ครับ อืมนี่อ่ะ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ในเซตในเซตนี้นะครับ เพื่อ เหมาะสมกับเป็นเซตราคาของที่ร้านนะครับ ลืมให้แคปหน้าจอเลยอ่ะเพื่อนๆครับ ท่านใดที่ชอบเซตอย่างนี้ก็ วางตรงนี้นะครับพี่บอสครับ ขออนุญาตเอาสิ่งที่ไม่ใช่ชุดของเขาออกก่อนนะครับอ่ะให้เพื่อนๆแคปหน้าจอก่อนเนี่ย ยิ่งดึกยิ่งง่วงนะครับ ที่ร้านก็เริ่มเริ่มง่วงกันแล้ว โอเคเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบเซตนี้นะครับ สามารถแคปหน้าจอได้เอาตั้งดีกว่านะบอสเนาะ โอเค ก็จะมีตัวนี้ นี่ของเขาเลยนะครับ ทั้งหมดเลย จับได้ไหม โอเค เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอได้ครับ แล้วก่อนไปก่อนจบรีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งนะครับ เพื่อนท่านใดที่สนใจสินค้าที่ผมกำลังรีวิวอยู่ ให้ แคปหน้าจอแล้วทักไลน์มานะครับ แล้วก็ Facebook มาก็แล้วกัน มีสองช่องทางให้เราให้ติดต่อ ก็จะมีทางแอปพลิเคชันของ ไลน์ ไลน์ ก็กดตรงชื่อคลิปวิดีโอเลยนะครับ กดตรงชื่อคลิปวิดีโอเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะสไลด์ขึ้นมานะครับ เป็นสไลด์สไลด์ขึ้นมาช่องทางการติดต่อ เพื่อนๆกดถ้าเล่น ไลน์ ก็กด ไลน์ เข้ามานะครับ กดตรงลิงก์ ไลน์ แอดเข้ามา ถ้าเล่น Facebook ก็กดถูกใจ กดลิงก์ Facebook เข้ามาก็ ลงทะเบียนก่อนแล้วก็กดถูกใจแล้วก็ติดกดติดตามนะครับ แล้วก็ส่งข้อความ inbox มาคุยกับเราได้นะครับ เรื่องราคาขออนุญาตไม่พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่า ทาง channel YouTube นะครับเขาไม่ให้เรานะทำราคาขายบน channel ของเขานะครับ สิ่งที่ช่างยนต์ทำได้ก็เหมือนที่เพื่อนๆชมต้นคลิปวัดขนาดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ ดูความแรงความยาวนะครับ เอาให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะฮะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอเข้าไปคุยกันในเฟซในไลน์กันแล้วกัน คลิปนี้ก็ขอจบลงอยู่ที่นี้นะครับ คลิปหน้าเรามีอะไรดีๆมานำเสนอก็อย่างที่บอกครับ กดติดกระดิ่งนะฮะแล้วจะได้เห็นคลิปวิดีโอก่อนใคร วันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ